สวัสดีค่ะ พบกับน้ำอ้อยกินโชว์กันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะน้ำอ้อยจะมากินโชว์มาม่าเผ็ดเกาหลีถาดใหญ่ยักษ์กับหมูสามชั้นราดน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ นี่เป็นหมูสามชั้นสูตรหมักพิเศษจากน้ำอ้อยเลยนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยเอาหมักกับซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็เราก็นำไปต้มเนาะต้มแบบว่าให้มันสุกแบบน้ำแบบเหือดๆแล้วอย่างนี้นะคะ เราก็มาซอยๆราดกับน้ำจิ้มสามรสเอ้ยไม่ใช่ ราดกับน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูเลยนะคะ ว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหน ก่อนเราจะไปดื่มด่ำกับความอร่อยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำอ้อยกินโชว์กันด้วยนะคะ น้ำอ้อยก็มีช่องทางติดตาม Facebook นะคะแฟนเพจชื่อลองกินดูภาษาอังกฤษค่ะ เพื่อนๆสามารถลอง search เข้าไปหาดูได้นะคะ สามารถเข้าไปแวะพูดคุยทักทายกับน้ำอ้อยได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ นี่มาม่าเผ็ดเกาหลี วันนี้เราทำนัวให้ ชิมน้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มสุกี้กับหมูสามชั้น ของเจ้านี้อร่อยป่ะเนี่ย ได้นะได้ หมูสามชั้นต้มซีอิ๊ว กับมาม่าเผ็ดเกาหลีโคตรอร่อย คำใหญ่ๆเลย เผ็ดด้วย เผ็ดแล้วก็เติมเป๊ปซี่ไปด้วย ชื่นใจ ไม่ใช่ว่ายิ่งเผ็ดกว่าเดิมแล้วเนี่ยน้ำอัดลม แซ่บเกินบรรยาย สามชั้นต้ม เพื่อนๆลองเอามาชิมดูได้นะเนี่ย อร่อยจริงค่ะ สามชั้นต้มซีอิ๊วแค่นั้นเอง เอาซีอิ๊วขาวเนี่ยราดไปเสร็จแล้วก็หมักไว้สักครู่เนาะ แล้วเราก็เอานำไปต้มในน้ำเดือดๆออกมาฟินอย่างนี้แหละ เป็นเมนูที่ทำง่ายด้วยนะคะ นี่ก็ อยู่ในละแวกบ้านเนาะตอนเย็นมันได้เขาจะประกาศอะไรกันก็ไม่รู้ โอ้โห เผ็ด เผ็ดด้วยกันหลายอย่างหลายประการมาก ทั้งน้ำจิ้มสุกี้ ทั้งมาม่าเผ็ด กินกับเป๊ปซี่เราชื่นใจมาก นี่ สามชั้นชิ้นใหญ่ๆเลย ชิ้นนี้ โอ้โห ฟินเวอร์ คอสามชั้นเนี่ยอย่าพลาดเลยนะเนี่ย อร่อยมาก โอ้ยวันนี้มีเนื้อเข้าไปด้วยแบบ เริ่มอิ่มอ่ะ สามชั้นเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะ เยอะด้วย ถามว่าเลี่ยนไหมไม่เลี่ยนนะคะ กินกับมาม่าเผ็ดกำลังพอดีเลย อร่อยด้วย เพราะว่ามาม่าเผ็ดเขาจะมีรสเผ็ดอยู่ในตัวเนาะ แล้วก็สามชั้นเนี่ยเราก็ราดน้ำจิ้มไปอย่างอร่อยเลย วันนี้นี่เสียงรบกวนเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ เสียงนกอะ่ะ จิ๊ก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 อยู่แถวรอบบ้านน่ะ หน้าฝนนะเนาะ นกเขาไม่มีที่อยู่ไง สุดยอดแล้ววันนี้ แน่นไปหมดเลยตอนนี้ จะอร่อยจริงเนาะ เนี่ย โอ้โห ร้อน ทั้งร้อนทั้งเผ็ด ดื่มน้ำบ่อยมากเลยวันนี้ ได้ยินเสียงน้ำแข็งกระทบกันไหม มันชื่นใจมากเลยนะ กินของเผ็ดๆเงี้ย แล้วโคตรอร่อยอ่ะ เสียงนกเจ้าเจ้ามากเลย อุ้ย จะไม่ไหวแล้วค่ะ แน่นมากเลยนะ สามชั้น เพิ่มพลังหน้าที่หน้าท้องไปเยอะเลย เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้ำอ้อยก็อิ่มแล้วตอนเนี้ยไม่ไหวจริงวันเนี้ยแน่นท้องมากไม่รู้ไปกินอะไรมาเนาะ เนี่ยดื่มน้ำไปอีกแล้ว มันร้อนแล้วก็เผ็ดมากด้วย วันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำอ้อยกินโชว์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้ำอ้อยก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ